Have nine lives. The dance leads to victory.
You have defeated an enemy.
Illusory cat, the dance leads to victory.
Ultimate.
Yes.
Your team has destroyed a tower. Bloodbath.
Or hate. Rivers and mountains stretch thousands of miles.
Legendary.
This is only the first step of the dance for victory. Now, bless you. Illusory cat's shadow.
Your team has destroyed a tower.
The moon is bright and the stars are sparkle.
Shut down.
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านทุกท่านกันเลยนะผมนะวันนี้แบบ Camelot Channel กันอีกเช่นเคยนะผมนะวันนี้อยู่กับการรีวิวสกินใหม่ของ Lauriel นะครับผมก็ราคาของสกินนี้เนี่ยจะเปิดขายในราคา 699 คูปองนะผมนะในร้านค้าเลยสามารถซื้อสกินได้เลยหรือว่าใครอยากลองลุ้นเนี่ยก็มีกล่องให้สุ่มนะในราคา 9 คูปองนั่นเองนะผมนะก็สำหรับสกินนี้เนี่ยก็จะมีทางด้านของ กรอบโปรไฟล์มาให้นะครับผม
Your wishes will come as promised.
นะ อ่ะก็สำหรับใครเนี่ยอยากจัดก็ไปจัดกันได้นะผมนะเอฟเฟกต์การตีก็ประมาณนี้แล้วอีกอย่างเนี่ยสกินนี้เนี่ยมีเอฟเฟกต์การวาร์ปด้วยนะครับผม อ่ะก็สำหรับการรีวิว Lauriel ในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนั้นก็ไปติดตามรับชมกันในคลิปเลยครับผม อ่ะก็ตอนนี้เปิดเกมมาที่เลนกลางนะ
The world doesn't understand
กดมากับทางด้านของ
victory,
อาญาผมจริงๆก็กด 5 มาแหละตอน นี้
love or hate
<laughs> มาเจอกับไลท์โลมแล้วก็กาลี ตรงนี้ครับผมนะ
are within the cold light.
จะสร้างความได้เปรียบให้กับทีมได้หรือเปล่าเข้ามาลำอยู่ตรงนี้แล้วกด Purify ไป1ดีฮะอาญาช่วยกดท่าหมาให้นะ <laughs> แล้วอาญาก็ปลดฟื้นบัตรของแรดไป มาดูใหม่ตรงนี้เลเวล 4 พอดีแล้วเข้าไปลำกาลีแบบนี้จะรอดหรือเปล่าแล้วกาลีตายไป ก็มาช่วยเพื่อนตีทางด้านของมังกรต่อเลยดีกว่าครับผม ก็สำหรับเอฟเฟกของสกิลเอฟเฟกสกิลของสกินนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะออกไปโทนของฟ้าๆนะครับทุกคนนะ สีฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินหน่อยค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะสำหรับสกินนี้ถ้าเทียบกับราคา 699 แล้วเนี่ยถือว่า Lauriel เนี่ยได้ขามาเดินก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ <laughs> เพราะแบบดูจากหลายๆสกินเนี่ย Lauriel เขาจะลอยเอาใช่ไหมครับทุกคน ผมรู้สึกว่าสกินนี้มันเดินไว
The world doesn't understand
แปลกๆนะหรือว่าความรู้สึกส่วนตัวอะไรคิดไปเองก็ได้นะ
victory. As and mountains stretch
แต่ผมชอบสกินนี้นะเพราะว่ามันเดินไวดี
thousands of miles, all within the dance.
นี่ฮะ วงของ ulti ก็จะประมาณนี้เลยค่อน ข้างสวยงามเลยนะทุกคนนะ
Sound daughter, yes can awake victory in peace.
อ่ะตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรครับผมนะต้นเกมค่อนข้างจะน่าเบื่อหน่อยเกมนี้
Bless
ก็ทำงานห่างกันไปก่อนนะ Lauriel เนี่ยเป็นตัวที่ต้องใช้ลด cooldown เป็นอย่างมากเลยนะครับผมตรงนี้เข้ามาโซโล่แรดในป้อมแล้วแรดก็ตายไป ไปกด Purify ทำไมก็ไม่รู้นะแต่กดกันไว้ก่อนกลัวโดนแรดไถ และตรงนี้มีพ่อหนุ่มฟอเรนติโนเข้ามาลำแบบนี้แล้วอาญาเหมือนจะลงไปรับฟอเรนแต่ก็ไม่ทันนะผมตัวนี้ขึ้นมาเกาะผมแล้วและอาญากลาง ulti ไปแล้วมีนาคอสมาซ้อนตรงนี้ฟอเรนไม่รอดครับผม
Enemy has been defeated. An ally
เลนล่างก็วอลไฮ solo kill เอรันดอร์ไปได้นะครับผม
Beneath the mask
มาปิดแล้วจังหวะนี้ ไม่น่ารอดนะทุกคนนะ
lies a beautiful mask.
<laughs> มีทั้งนาคอสทั้ง Lauriel แล้วแวนเดินเข้ามาแบบนี้ก็ผมอาญา skill 1ล้านไปได้นะ
Thousands of miles.
โอ้โหถ้าเมื่อกี้ผมได้เนี่ยจะได้ mana มาเลยนะ ไม่ใช่ได้ mana ทีได้ buff ฟ้าโอ้โหมึนเลยเนี่ย <laughs> ตรงนี้จะรอดหรือเปล่าฮะโดนปิดอยู่2ตัวแบบนี้สไลด์ออกมาได้ครับผมนะเหมือนจะเก็บกาลีไปได้อีกตัวหนึ่งหรือเปล่าโอเคแล้วเก็บมาได้แล้วแถมยังรอดด้วยโอ้โหอะไรวะเนี่ย ฝั่งนู้นเขาเล่นมึนๆนะตานี้แปลกๆก็ลำอยู่ตรงนี้ผมนะแล้วเก็บอ้อยไปได้ไม่ถึงอาญาเก็บอ้อยไปได้แต่ผมว่าไม่รอด
The dance leads to
You have been defeated.
ก็มาดูกันใหม่ครับผมกับทางด้านของเลนบนนะตรงนี้มาปิดฟลอเรนติโน่ครับผมจะหนีไปไหนว่าหนุ่มเข้าไปในพุ่มแล้วคิดว่าจะรอดหรือเปล่าตรงนี้กลาง ulti มาแล้วเข้าไปลำในป้อมแล้วตายไป
Smile.
แหม่มือมันจะกด Purify ตลอดเลยทุกคน
Dance.
<laughs> ลนนะลน เป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่นะสำหรับ Lauriel นะทุกคนนะ
No need for prayers.
ก็พยายามเล่นให้มันดีที่สุดแหละ <laughs> ไม่ค่อยได้เล่นเลย
10,000.
ตรงนี้วิ่งมาแก๊งเพื่อนทางด้านของเลนกลางครับผมนะเหมือนจะมี fight กันเกิดขึ้นและสไลด์เข้ามาหนึ่งทีตรงนี้กลางวง ulti แล้วฮะและอ้อยโดดหนีออกไปได้ตรงนี้เสีย dash ฟรีไปหนึ่งครั้งต้องดึงเชิงออกมาก่อนแล้วเข้าไปอีกหนึ่งทีแล้วกด Purify ฮะกันและไถจังหวะนี้เข้ามาลำกาลีทางด้านของในป้อมแล้วจะรอดหรือเปล่ากาลีรอดหรือเปล่าไม่รอดนะหมายถึงว่าผมเนี่ยไม่รอดเหมือนกัน หลังจากเมื่อกี้ตายไปก็มากันใหม่ครับผมนะช็อตนี้ทางด้านของเลนบนครับผม ลำฟอร์เรนอยู่อย่างนี้ไม่น่ารอดนะผมแรดก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้อ้าวแล้วอาญาได้อีกแล้วตอนนี้ assist 10แล้วนะ Lauriel โอ้โห ใครเป็น roam กันแน่วะเนี่ยตอนเนี้ย
No need. Rivers
เข้ามา fight กลางฮะตรงนี้กลาง ulti มาแล้ววิ่งไล่กาลีตายไป ตรงนี้เหมือนเห็นแรดหายเข้าไปทางซ้ายมือนะทุกคนนะไม่แน่ใจว่าเขาหายไปไหน
Illusory cat's shadow.
มาเช็คดูก่อนไม่มีอยู่ไปไหนวะ
Bless you.
แรดหายไปแบบไร้ร่องรอยเลยตรงนี้
Gaze from the high hall. One part reverence, nine parts desire.
โอเคครับผมก็เดินมาแก๊งเอรันดอร์ทางด้านของเลนล่างนะเหมือนเขาจะโดนแวนกดอย่างมากนะดูจากป้อมแล้ว ตรงนี้เหมือนมีคนตี creep ป่าอยู่ตรงนี้จะรอดหรือเปล่าวอลไฮโอ้โห
Cat dance.
หน้าด้านเลยเนียนจัด นายจะมาตี creep ป่าบ้านเราแบบนี้มันไม่โอเคนะเพื่อนแล้วตรงนี้เหมือนเดินมาเจออ้อยอีกตัวนึงครับผมนะ อ้อยโหดหนีไปตรงเลนกลางฮะแต่ว่ายังทำตัวชิวอยู่เหมือนเขาจะมาแวะเคลียร์ creep แบบนี้แล้วไม่น่ารอดครับผมอ้อยโอเคตรงนี้ Lauriel มี buff ฟ้าอยู่ใต้เท้าแล้วนะครับผม บอกเลย ว่า
No need for prayers.
ความบันเทิงมันเริ่มจากตรงนี้แล้วกลางวง ulti ละอาลีกาลี ulti กับหลังอะไรวะเนี่ย
This is only the first
โอเคก็เก็บกาลีในป้อมไปได้นะครับผม
victory. Ah!
ก็ตีป้อมก่อนนะ
Illusory cat's shadow.
สังเกตจาก minimap ว่ามีแวนอยู่เลนล่างนะ
Prayers.
ป้อมแตกแล้วตอนนี้ต้องไปปิดแวนนะเหมือนจะเดินมาเจอกันพอดีหรือเปล่าแล้วพอหนุ่มแวนไม่น่ารอดแล้วกด Purify แล้วเข้ามาในป้อมอย่างนี้ตายไป
This
นี่ dash หลบป้อมแบบแอ๊กไปหนึ่งที
more and more intense.
<laughs> ตรงนี้ผมยืนรอให้ฝั่งตรงข้ามเข้ามาเล่นในวงผมนะจะได้เปรียบมากยิ่งขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันไม่ใช่ main Lauriel นะแต่เหมือนถ้าเล่นในวงมันจะดีอะไรสักอย่างนั่นแหละนะ
First step into the dance.
<laughs> เหมือน skill หนึ่งมันจะ cooldown ไวขึ้นด้วยแหละถ้าจะไม่ผิด เข้ามา dash เข้ามาลำแบบนี้ฮะกาลีโอ้โหหนีไปก่อนนะต้องออกมาก่อนไม่งั้นอาจจะได้เป็นศพกันสองคนกับอาญาอยู่ตรงนั้นเลยนะ <laughs> และเขาพยายามจะเข้ามาลำนะตรงนี้เลือดมันร้อนนะอย่าห้ามพี่ไอ้น้องไม่ใช่นะเป็นเพลงนะ <laughs> อะไรวะเนี่ย
The dance is finished.
นี่ฮะก็เอฟเฟกต์ warp ก็ประมาณนี้เลยนะตอนต้นเกมลืม กดให้ดูนะครับผม ดูจาก minimap เนี่ยเห็นฟอเรนติโนอยู่เลนล่างครับพ่อหนุ่มฟอเรนมาทักทายเขาสักหน่อยละกันละกลาง ulti มาแบบนี้ครับผมฟอเรนเหมือนจะหนีไม่ได้ไม่มี flick และยืนมอบไปเลยหนึ่งตัวนะตรงนี้มีวอลไฮอีกตัวหนึ่งครับผมนะวิ่งไปวิ่งไปพ่อหนุ่ม <laughs> อะไรวะเนี่ย ทำไมฝั่งตรงข้ามเล่นแปลกๆนะตอนนี้ ฝั่งตรงข้ามแบบฟอเรนยืนมอบเลยช็อตเมื่อกี้ กูหนีไปไหนไม่ได้แล้ว
An ally has been defeated.
No need for prayer.
อ่ะก็ minimap มาอีกแล้วฮะนาคอสโดนวิ่งไล่อยู่ตรงนี้ต้องรีบไปซ้อนนะอ้อยเกี่ยวโซ่ว่าวไปหนึ่งทีละอ้าวมึงไม่เห็นอะไรเลยอ้อย <laughs> ตีคีแบบสบายใจเฉิบเลยอะไรวะ
The victory.
กาลีแบบนี้ไม่น่ารอดแล้วผมนะเปิด ulti เข้ามาลำในป้อมแบบนี้ dash อัดหน้าไปหนึ่งทีแล้วเป็น double kill จากทางด้านของ Lauriel มาเปล่าฟอเรนวง ulti ยังอยู่นะจะบอกให้ ulti เราเนี่ยรีไวมากครับผมนะ
The death.
เปิดโอ้โหตายละลายหายไปกับตาเลยแล้ว
No need for
<laughs> บอกเลยว่าตานี้เนี่ยกันเวทต้องเข้านะผมนะตอนนี้ก็ได้เป็น Arctic Orb มาแล้วนะครับทุกคนนะ ลำใส่ฟอเรนติโนไปหนึ่งทีครับผมนะพยายามจะเข้าไปต่อกับเขาในป้อมแต่ไม่ได้นี่พยายามเนี่ยเห็นไหมผมเล่นไม่เก่งจริงนะผมพยายามจะ dash หลบป้อมให้ได้ในบางจังหวะนะแต่มันก็ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะ เหมือนเห็นอะไรไปทางซ้ายมือเมื่อกี้ ตัดภาพมาทางด้านเลนล่างเลยดีกว่านะกลาง ulti เข้ามาอย่างนี้แล้วกดน้ำแข็งไปก่อนครับผมนะบิงอัดหน้าแวร์แล้วตายไป กดน้ำแข็งอะไรวะ
Only the first step of
ต้องเหลือว่ากดแข็งดิอะไรมาน้ำแข็งมาไงวะเนี่ยไปเล่นกับใครมาวะ <laughs> ตรงนี้กำลังนัวเนียกันอยู่ต้องออกมาก่อนนะเพราะว่ากาลีเนี่ยยิงกระสุนรุนแรงเหลือเกินนะครับผม เลือดน้อยแต่ 100% บอกเลยเจ้านี้แดดหลบอ้อยมาหนึ่งทีแล้วเข้าไปสวนอย่างนี้อ้อยไม่น่ารอดครับผมโอ้โห บอกเลยว่ามัน top form จริงๆ Lauriel ตานี้นะ
10.
มีอาญาก็มีพลังนะแล้ว dash หลบป้อมไม่ได้เป็นถึงทีนโชว์เหวอไปหนึ่ง step นะ Lauriel เราโหกาลีเขายิงไล่อีกแล้ว
Finish, gentlemen.
อันนี้เอฟเฟกต์ warp เต็มๆก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวให้ดูตอน warp กลับบ้านนะนี่ก็จะมีแมวโผล่มาด้วยนะ
No need for prayer.
699มันคุ้มตรงมีแมวตอนท่า warp นี่แหละ <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อ่ะตรงนี้ก็เก็บ God Slayer ไปได้ครับผมนะแล้วมาเจอฟอริติโนตรงนี้ผมนะพยายามกด Purify กดทุกอย่างเพราะว่าตอนนี้ลนเป็นอย่างมากครับเหมือนฟอร์เรนเขาจะลำสวนมาได้ตรงนี้อาฟอร์เรน flicker ข้ามหินหนีไปได้ครับผมนะ
Die.
flicker flicker โยกเลยช็อตนี้
No need for prayers.
ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
Finish, gentlemen. 3
เกมก็ 16 นาทีจะ 17 นาทีแล้วตรงนี้มาเจอกาลีและลำอยู่แบบนี้ครับผมนะกาลีโดนลำตายไปตรงนี้มีทางด้านของฟอริติโนและกดแข็งหลบไปแล้วสลับเป็นเกิดมาแบบนี้มีอ้อยโหดมาจะรอดหรือเปล่าฮะ Lauriel dash อยู่ยัง dash สู้อยู่ยัง dash สู้อยู่ฮะยัง cooldown สู้แต่ dash โอ้โหเสีย dash พลาดไปหนึ่งทีตรงนี้ตายไปพยายามจะสลับเป็นเคียวทันหรือเปล่าแล้วเกิดมาอย่างนี้ไม่น่ารอดนะผมโอ้โห
And the
ถ้าจะขนาดนี้นะ จริงๆช็อตเมื่อกี้เราก็กดแข็งเรารีบกดแข็งไปหน่อยละเราลนนะทุกคนนะ
10, 5,
ความรนเป็นเหตุนะทุกคนเพราะนั้นก็จะทำอะไรก็อย่าลกอย่าลนนะทุกคนเดี๋ยวมันจะพลาดเอาได้นะ แล้วบอลหายมันจะรอดเหรอวะเนี่ย
Cat that.
ตายซะแวน มันจะนิ่มอะไรขนาดนี้ มันเดินตีป้อมชิวเลยวะทำอย่างกับเป็นบ้านตัวเองเลย ตอนนี้ Dark Slayer ตัวที่2ขึ้นแล้วนะ19 นาทีครึ่งแล้วนะครับผมเกมนี้นานมาก ไม่รู้ว่ามันนานเพราะอะไรเหมือนกันทั้งที่เกมเราก็ค่อนข้างที่จะนำนะดูดิ 44-25 What the fuck
No.
แดดเข้าไปอย่างนี้กลาง ulti แล้วแลดไถ ulti ออกไปเลยฮะไถขวดไม่ใช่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  <laughs> และอ้อยโหนมาอย่างนี้กดแข็งหลบไปได้ผมแล้วสับเป็นเกิดแบบนี้อ้อยวิ่งหนี <laughs> หนีแบบไม่คิดชีวิตนะเพราะเจอพ่อหนุ่มเทสดีทั้งสองของเรา
Everyone deserves
มาโซนก๊อตให้เพื่อนครับผมนะเปิดเข้าไปกลาง ulti แล้วแลดไถ ulti flicker ออกไปเลยแล้วตรงนี้มีรอฟอร์จะพูดว่ารอเลนตรงนี้มีฟอร์เลนอยู่นะไม่น่ารอดแบบนี้ฮะ flick เข้าไปแล้วโดดตามไปได้ เลนล่างเนี่ยมีแวนดันป้อมอยู่นะต้องส่งคนกลับไปถ้าไม่ส่งคนกลับไปเนี่ยบอกเลยว่าแพ้แน่ๆตานี้ทุกอย่างที่พยายามมา20 นาที แต่ดูจากสถานการณ์น่าจะจบแล้วหรือเปล่าฮะเกมนี้ เราอยู่หน้าป้อมฝั่งตรงข้ามขนาดนี้ครับผมนะ นี่ฮะแล้วก็แวนการ์ดก็มาแล้วด้วยครับผม ต้องเซตแข่งไว้ก่อนนะ กันพลาดกันพลาด แล้วก็เซตเกิดไว้ฮะ
One part
นี่
nine
และจังหวะนี้เข้ามาแล้วกลางวง ulti และ creep อย่างเยอะบอกเลยว่าระเบิด stack ที่บึ้มนี่ไงเป็นไงแล้วอ้อยโหนติดอย่างนี้ไม่รอดนะผมแล้วเป็นฝ่ายผมที่ชนะไปได้อย่างแน่นอนแล้วแอคไปหนึ่งทีนี่เป็นไง เออ <laughs> คนเรามันก็ต้องมีแอคบ้างหรือเปล่าในการเล่นเกมอ่ะมันถึงจะได้มีกำลังใจในการเล่นเกมต่อไปได้ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว <laughs> อ้างนู่นอ้างนี่วะเออ อ่ะก็ชนะไปได้นะสำหรับตานี้ก็ MVP ก็ได้แต่ได้แก่ไม่ใช่ได้แต่ Lauriel คนสวยคนนี้นั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็นท่าเปิดตัวของน้องนะครับผมนะ บอกเลยว่าขาวโบ๊ะน้องแฟบฮะน้องแฟบ <laughs> กินแฟบเข้าไป อ่ะก็ตอนนี้ก็ kill ไป 20 ตาย4 assist 20 นะ item ก็ประมาณนี้เลย ส่วนทางด้านของรายละเอียดเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะผมนะ โอ้โหทำ damage ไป 40 กว่าเปอร์เซ็นต์เย็ดเข้ เอาละครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างนะผมนะสำหรับการรีวิว skin ใหม่ของ Lauriel นั่นเองนะผมนะก็ในคลิปนี้เนี่ยคือเป็นการกลับมาทำคลิปในรอบหลายสัปดาห์เลยนะทุกคนนะถ้าพูดผิดพูดถูกยังไงก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับผมนะก็อ่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยท่านคิดเห็นยังไงชอบไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะผมนะวันนี้ผม Camelot ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ